จัดให้จัดให้และจัดให้งบ 24,000 บาทกับ CPU ตัวใหม่ i5 Gen 12 พร้อมกับการ์ดจอ RTX 3050 RAM 16GB SSD 480 GB งบดีๆ แบบนี้เล่นเกมพริ้วแน่นอนพร้อมแล้วตามไปดูกันเลยครับ จัดให้จัดให้และจัดให้ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนกันนะครับ กลับมาพบกันตามคำสัญญาครับกับจัดให้ใน episode นี้ต้องบอกว่าเป็น episode ที่ตื่นตะลึงมากทีเดียว ที่แรกก็ไม่ได้ว่าจะจัดสเปคประมาณนี้นะครับ แต่ไปเห็นราคาการ์ดจอมา อย่างตัวซีรีส์ RTX 3050 ตอนนี้ฮะราคาดีมาก ๆ เลย อย่างปัจจุบันครับ RTX 3050 เนี่ยราคาฮะบางตัวนะ 9,800 กว่าบาทก็ซื้อได้แล้วเป็นมือหนึ่งประกันเต็มด้วย รวมถึงใครที่อยากจะอัปเกรดการ์ดจอให้มันแบบมียี่ห้อดังหน่อยก็ต้องเพิ่มเงินจากที่ ADBIG แนะนำกันไปนะครับอีกประมาณสัก2,000 บาทนะครับ โดยวันนี้ฮะหลักๆแน่นอนการ์ดจอครับ เริ่มต้นด้วยความแรงของ RTX 3050 แบรนด์ที่จิ้มมาในสเปคราคา 24,000เนี่ยจะเป็นแบรนด์ของ PNY เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูกันนะครับ แต่ถ้าคุณเลือกใช้แบรนด์จาก ZOTAC ตัวนี้ คุณจะต้องเพิ่มอีกประมาณ 1,500 นะครับ ราคาก็จะตกอยู่ประมาณ 25,000 26,000 โดยประมาณนะครับสำหรับ RTX 3050 ต้องบอกว่าเป็นการ์ดจอที่แรงเร็วนะครับ แรงเพียงพอจะเล่นเกมในรูปแบบ Full HD ได้แบบสบายๆ ปรับ High ปรับ Ultra ได้นะครับ มาพร้อมกับคุณสมบัติอย่างการเล่นเกมนะครับ พร้อมสตรีมมิ่งได้ด้วยผ่านเทคโนโลยีสตรีมมิ่งที่เขามีอย่างตัว Broadcast เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ AI เสริมเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ นี่คือการ์ดจอที่น่าสนใจมากๆเลยณตอนนี้เลยนะครับ ถัดมาครับในฝั่งของตัว CPU ครับ CPU ADBIG เลือกใช้เป็น Core i5 ครับ รหัส 12400F ครับ CPU ตัวนี้เป็น CPU ยอดนิยมในเจเนอเรชันใหม่นะฮะ ใครที่ต้องการประสิทธิภาพความแรงเล่นไปด้วย สตรีมไปด้วย ตัวนี้ทำได้สบายหายห่วง จะใช้งานนอกเหนือจากการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการ render ไฟล์นะครับ หรือว่าทำภาพได้หมดทุกมิติ ดูหนังฟังเพลงเพลิดเพลินแน่นอนนะครับ CPU ตัวนี้ตอบโจทย์ครบทุกงาน หรือถ้าใครที่มองว่ามันแรงไปอยากจะลดลงเป็น Core i3 ก็ย่อมได้ครับ เป็น i3 ในตัว 12100F ช่วงประมาณ 4,000 บาทก็ไม่เลวเหมือนกัน แต่วันนี้ใส่ i5 มาเพื่อความแรงเต็มระบบนะครับ เมนบอร์ดครับ H610M H DDR4 เมนบอร์ดตัวนี้ทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้ล่ะ ตัวอื่นมีราคาแบบถูกกว่านี้หรือเปล่า มีฮะ แต่ตัวนี้ครับเขาจะได้ตัว PCIe 3.0 x4 แบบ M.2 นะครับ ใส่ SSD M.2 ได้ จะไม่กินพื้นที่นะครับในตัวเคส และที่สำคัญประหยัดไฟด้วย และเมนบอร์ดตัวนี้รองรับได้ถึง Core i7 Core i9 Gen 12 สบายสบายเลย แรมครับ จุจุเลยใส่แรม 32 GB ได้ในอนาคต หรือจะใส่แรมแบบ 16 GB 64 GB DDR4 ก็ย่อมได้นะครับ ตัวนี้คุ้มมากราคากำลังสวย นี่คือโฉมหน้าค่าตาของเมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวตอนทดสอบ ADBIG จะประกอบตัวนี้ลงเข้าไปในเครื่องเนาะ หน้าตาเมนบอร์ดก็กำลังดีครับ ใส่แรมได้ 2 แถว SSD ได้ 1 ตัว ใส่การ์ดจอ PCIe 4.0 ได้อีกตรงนี้เลยนะครับ CPU ก็จะอยู่ข้างในนี้ ด้านนี้จะเป็นตัวพัดลมระบายความร้อนยุคใหม่นะครับของ Intel Gen 12 นั่นเอง แรมครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าราคาโคตรดีนะฮะสำหรับแรมในซีรีส์ Battle Axe ของ Colorful เขาไม่เลือกใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าราคาดีจริง ๆ และคุ้มค่ามาก ๆ นะครับ ตัวแรมความจุ8 GB เลือกใช้ 2 แถวแบบนี้นะครับ ไม่ใช่รถยนต์นะ เป็นตัวแรมนะฮะ2แถวแม่ แล้วก็จะมีในฝั่งของ bus speed อยู่ที่ bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์ใส่คู่กันแบบ Dual Channel เฟี้ยวๆไปเลยนะครับ เล่นเกมตัดต่อทำงานเล่นไปพร้อมสตรีมไปได้เหลือเฟือนะครับ เช่นกันกับด้านนี้ครับ เป็นตัว Storage SSD ครับ วันนี้เลือกใช้เป็น WD Green นะครับ ตัวที่ต้องบอกว่าราคาดี สเปคดี แต่หลายๆ คนอาจจะขยับไป WD Blue WD Black ก็สุดแล้วแต่ทำไมถึงต้องเลือกใช้ตัวนี้ เพราะว่าเราจำกัดงบไง ให้มันมีงบที่ต่ำหน่อยนะครับ ถ้าคุณมีงบเสริมเพิ่มเติม คุณขยับไป WD Blue WD Black ได้นะครับ แต่ WD Green ก็เพียงพอแล้ว ตัวที่ผมมี demo จะเป็นตัว1 TB เนาะแต่ผมแนะนำว่าถ้างบน้อยนะครับ ใช้ตัว 480 GB ก็เพียงพอนะครับ นี่คือในฝั่งของตัวสเปคภาคฮาร์ดแวร์นะครับ ถัดมาครับเป็นตัวเคสและ power supply กันนะครับ ตัวเคสที่เลือกใช้มาแน่นอน เป็นตัวยอดนิยมราคาประหยัด แต่ตอนนี้ราคาเริ่มขึ้นมาหน่อยแล้วนะฮะ ราคาต้องบอกว่าสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เป็นตัว XIGMATEK EROS ข้างหน้าจะเป็นไฟ RGB แบบนี้พัดลมนะครับ 3 ตัวเพียงพอกับการใส่ฮาร์ดแวร์แบบนี้ได้สบายๆ แต่ถ้าคุณอยากจะได้เคสที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แนะนำอย่างตัว Thermaltake ครับ Versa J21 นะครับ เป็นตัวเคสราคาสุดคุ้ม เริ่มต้นแค่พันกว่าบาทใส่ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำได้ และมีในเรื่องของเทคโนโลยีที่รองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่เมนบอร์ด ATX ได้นะครับ จุฮาร์ดแวร์ได้หลากหลายในราคาไม่แพง ตัวนี้ก็อัปเกรดเพิ่มเติมกันได้ ถ้าคุณอยากจะขยับเพิ่มเคสนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตัวจ่ายไฟก็สำคัญเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ RTX 3050 นะครับ เพราะตัวจ่ายไฟของ RTX 3050 ใช้ทั้งระบบประมาณสัก 450 วัตต์ก็เพียงพอตามที่ NVIDIA เขาแนะนำมา แต่ผมเพิ่มให้เลยนะครับ 500 วัตต์ก็จะใส่อยู่ภายในตัวเคสตัวนี้แล้ว จะเป็นตัว EKONTA นะครับ 500 วัตต์ 80 พัทไว้ ตัวนี้หาซื้อได้ที่ JIB ราคา 1,090 บาทเท่านั้นเอง มีมาตรฐาน 80 พัทไว้ด้วย สบายสบายในเรื่องของการจ่ายไฟ เพื่อจะอัปเกรดความแรงเพิ่มเติมใส่ CPU เพิ่มใส่ Storage เพิ่มก็ยังไหวนะครับ list spec ทั้งหมดเดี๋ยวบิ๊กจะขึ้นเอาไว้ตรงนี้เลย เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวสเปคนะครับ ย้ำกันอีกทีนะ สเปคนี้การ์ดจอคุณต้องใช้ PNY นะครับ ถ้าคุณใช้ ZOTAC แบบที่เอามาตั้งโชว์ตรงนี้ ราคามันจะกระเด้งไปสักประมาณ 25,000 26,000 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของประสิทธิภาพกันว่าจะเป็นอย่างไรตามไปดูกันต่อได้เลยครับ จัดให้จัดให้และจัดให้เป็นอย่างไรกันบ้างเลยครับสำหรับสเปคในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเล่นเกมแน่นอนครับกับการ์ดจอ RTX 3050 ตัวที่แนะนำครับเป็น PNY นะหรือจะเพิ่มเป็น ZOTAC อย่างในภาพช่วงต้นก็ได้นะครับถ้า ZOTAC ก็ราคาประมาณ 25,000 26,000 ถ้า PNY ตามสเปคที่ผมเลือกไว้ก็จะอยู่ประมาณ 24,500 บาทไม่เกินนี้เลยนะครับ สเปคเอาไปเล่นเกมได้เอาไปเล่นพร้อมสตรีมก็ยังไหวลื่นๆเลยเกมที่แนะนำนะครับจริงๆแล้วสเปคนี้เล่นได้ทุกเกมแหละ God of War ได้ PUBG Forza Horizon Far Cry ได้หมด FiveM FiveM สบายหายห่วงสำหรับน้องๆที่น่าจะมาถามกันว่าพี่เล่น FiveM ได้ไหมได้นะครับสบายๆเลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่บอกครับถ้าคุณอยากจะอัปเกรดเพิ่มเติมคุณทำได้เลยนะครับเซตเราไม่ได้มี fix ไว้เซตที่ ADBIG จัดให้เป็นตัวต้นแบบนะครับเป็นแนวทางในการจัดสเปคเนาะเพื่อไม่ให้เพื่อนๆทุกคนไปหัวแบะโดนฟันกันนะครับจากร้านบางทีบางร้านนะต้องบอกว่าเขาไม่บอกเราอะเนาะว่าตัวนี้ตัวนั้นมีตัวที่ถูกกว่ามีตัวที่เหมาะสมกว่าหรือเปล่าลองศึกษาข้อมูลกันไปก่อนจัดก็จะยิ่งดีหรือถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้อยู่แล้วผมแนะนำว่าประกอบเองได้ก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นไปอีกนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้กับจัดให้จัดให้และจัดให้ครับในงบประมาณ 24,500 บาท กับ Core i5 Gen 12 กับ RTX 3050 RAM 16 GB ในราคาเบาๆ แบบนี้เลย episode หน้าอยากชมสเปคไหนอย่างไรพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจัดให้จัดให้และจัดให้ อย่าลืมช่วย subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยว 500,000 เมื่อไหร่จะหาการ์ดจอมาแจกกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ